มาครับตอนนี้อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ Runner กันเหมือนจะเคยมาหลายรอบแล้วนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับจะเป็นเซิร์ฟเวอร์แนวเกาะเหล็กแล้วก็ผมบอกเลยนะในคลิปเนี่ยแม่งมีแต่ clan เต็มไปหมดเลยใครที่จะมานะครับผมแนะนำมาเป็น clan นะหรือว่าหาเข้า clan เขาเอานะครับโซโล่คือตายอย่างเดียวยังหมาเลยนะครับโปรโมชั่นนะครับจะเป็นประมาณนี้สำหรับโปรโมชั่นใหม่ก็มีพวกตัวละครนะครับมีสั่งทงสั่งทำนะครับผมก็ตามนี้เนาะสำหรับเซตพันนะครับก็ตอนนี้ก็น่าจะมีให้ทั่วหน้าสำหรับ clan นะผมก็แนะนำว่าอย่ามาโซโล่นะครับไม่ไหวแน่นอน 100% โอเควันนี้แล้วกันเดี๋ยวเราไป รับชมในคลิปมาเราจะมาเปิดกล่องกันสักครู่นะก่อนเข้าเกมนะครับมาเฮิบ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 อันนี้คือกล่องโปรโมชั่นนะเห็นไหมเรามีตู้ละนี่กลุ่มสุ่มกล่องสไนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปแบบรวดเร็วทันใจกล่องสไนปุ๊บ AW มากระบอกหนึ่งเฮิบเฮิบอันนี้เวียดโคมเรียบร้อย โอ้เรามีหลายกล่องอยู่นะครับสำหรับการเปิดนะ มาเราจะเปิดแบบรวดเร็วนะครับเพราะว่าวันนี้เรามาสาย <laughs> ขอโทษที มาสาย10 นาที เฮ้ยปกติไม่เคยสายมาอีกสักนิดหน่อยแล้วกันเฮ้ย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  เพราะตอนนี้นะครับเรากำลังจะโดนโถมอุ้ย เฮียฟาร์มาสสุดโหด damage 27นี่ damage 30โอ้โห โอเคซีดีกว่าไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเคนะครับสไนถือว่าได้ค่อนข้างยากอยู่นะที่ผมสุ่มได้น่าจะ ดวงดี สำหรับการสุ่มนะครับผมสไน ครับขออีกนิดนึง ขออีกสักนิดนึงสไนมาอีกสักก็บอกนะครับเราก็จะพอ โอเคสไนได้แล้วปึ๊บ SVD โอขอ AW แล้วกัน ไม่ก็แบบอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ SVD โอเคโมเซอร์เอ้ยไม่ใช่ R93 นี่หว่าโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการเปิดกล่องนะเดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปนะครับว่าจะสนุกแค่ไหนดีกว่า
One hour later.
ไอ้เหี้ยถ้าใครมาเซิร์ฟนี้นะครับอยากมาสร้างโครงสร้าง clan เนี่ยบวกกับพวกนี้ได้นะครับผมก็ นั่นแหละครับสู้ๆนะทุกคน <laughs> ส่วนผมจะโซโล่ให้ดูนะว่า ผมจะไหวหรือเปล่านะครับสำหรับเซิร์ฟนี้ครับ ครับ ครับ โอเคเจอเป้าหมายหนึ่งขวามือโอ้โหวิ่งไวด้วยตัวละครอะไรก็ไม่รู้นะครับน่าจะเป็นสั่งทำ ไป เราไปกันต่อ
แล้วนี่นะ
ฮะ โอ้เสร็จอะไรอีกอ่ะ มาเรารอบนี้นะครับเราเอา300ลงเลยแล้วกันแม่งไม่ไหวจริงๆ สำหรับเซิร์ฟนี้ ไอ้เหี้ยโดน3เซตที่เมื่อกี้นะครับจะเป็นเซต500เก่านะแอดมินบอกผมมานะครับ ผมไม่รู้ว่ามันถึกเท่าไหร่นะผมก็เลยเอา300นี้ลงเลยนะ มาดูกันว่า เราจะไหวหรือเปล่านะครับเฮ้ย
อาสุนาเข้าแคนเบ้าอาสุนาเข้าแคนเบ้า
โอ้ยศาสนาเข้าแคนไหม
นาเข้าแคนเบ้า
ไม่เข้าครับผม นี่เป็นไง
ยิงเรายิงไงยิงไง
ธรรมดา พอดีมีฟังก์ชันล็อกหัว
ไหนมายิงไอ้พวกนี้ดิยิงไอ้พว พวกนี้ให้ผมดูหน่อย
นี่เอาไปก่อน1เม็ด มาดูกันนะครับว่า โอ้โห ดูแคนแม่งดิ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแคนแม่งเยอะจัดไอ้สัตว์ แคนแม่งอย่างเยอะเลย ส่วนตู้นะครับ เอาไว้ตรงนี้แหละ โอ้โหเหี้ยอะไรน่ะ
อาสุนะเอาปืนเทพๆมาไล่ยิงพวกมันดี
ปืนอะไรอ่ะ เขาบอกปืนอะไรวะ มาไม่เป็นไรนะครับ เรา300ลงเนี่ย รุ่นใหญ่อยู่แล้ว แต่300มันไม่ได้ถึกขนาดนั้นนะทุกคน นี่ไอ้ที่นั่นน่ะ1เม็ด นี่ไง เอาไปก่อน1ดอก เราวิ่งเลย เราวิ่งเลยอย่างเงี้ย เราวิ่งเลย เอาไปก่อนอีก 1 ดอก
เต้ครับเต้สิครับชนะเต้ครับชนะไปเลย
ที่ไม่หนุ่มถ้าไหวนะ ถ้าไม่ไหวก็ตีมา แค่นั้นแหละ ครับ ครับ มันขึ้นได้ป่าวะตรงเนี้ย เออ ขึ้นได้นี่หว่า ผมต้องมีตรงมีตู้ซะหน่อยนะครับ ไม่งั้นเราอาจจะไม่ไหวนะ มีคนเข้าหลังเรา
ชนะตั้งตัว
เฮ้ย ยิงไม่โดน ฮะ คืออะไร เกือบตาย ไอ้เหี้ยนี่300จริงไหมเนี่ยไอ้สัตว์ กูนึกว่า30กูนึกว่าเซต30ไอ้เหี้ยเซต300เนี่ย เกือบด้องขี้เซตก้อนเหล็ก <laughs> เฮ้ย ผมมาโถมผมแล้วดิ
พ่อเป็นตายแม่เป็นตายพ่อ
ชิบหายแล้วนะครับตอนนี้ ชิบหายแล้วตอนนี้ ชิบหายการช่างมากนะครับ เราจะโดนรุ่นใหญ่เสิร์ฟหน้าหลัง
เอาดิไล่หล่นไล่หล่นไล่หล่น
ไล่หล่นคืออะไรวะ ไอ้ชื่อ300กูแตกเซตกากแน่เลยเนี่ย นี่ครับไปก่อน1เม็ด เอาไปก่อนซะ เอาหัวไม่ตาย
โอ้มันตัดโคตรแตก 500
เราหนีจากตรงนี้ด้วยนะครับ
คน500แตก500แตก ชุดจำแตก
อะไรอ่ะ มันไอ้ชื่อมันเยอะเกินอ่ะ ผมว่าผมต้องยัดตู้นะครับ ไม่งั้นอาจจะไม่ไหวนะ ยัดตู้ดีกว่าผมว่า
ไปเอาสุนะเอาสุนะ ฆ่ามัน
ยัดตู้ <laughs> กูยัดตู้ไอ้สัตว์ กูยัดตู้ <laughs> ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว มาแล้วครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็น ID Dev นะ แต่ตอนแรกอะผมนึกว่า ID Dev เนี่ย มันจะมีพวก ล็อกหัวให้ผมนะ ผมก็เลยเปลี่ยนมา แต่ตอนเนี้ย ไม่มีอะไรให้กูเลย ไม่มีอะไรให้ผมเลย นี่ไงเอาไปก่อนหนึ่งศพ
โหลพี่แจ็คผมจอยไปแล้ว
มันน่าจะมีหลังบ้านมาตัวหนึ่งนะครับ
จะไปรับกูต้องคุยเลย
ครับขอเก็บก่อน
ผมเพิ่งมาเล่นพี่
ไอ้พวกก่อลงก่อเหล็กเนี่ยผมก็
เดี๋ยวพูดในดิสดิ
ผู้กำเนิด
ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่หรอกแต่ก็ได้หมดนะครับ
เปิดมาในดิสดิ
มาเดมาเด บ้านแดงในตำนานนะบอกให้
ไอ้ชะกาไอ้ชะกา
มึงมาไอ้หนุ่ม เฮ้ยมีล็อกมีล็อก มีลงมีล็อก เฮ้ยเวียด ไอ้เหี้ยลูกกูขังตัวเองทำไมเนี่ย กูขังตัวเองทำไมเนี่ย
พี่กูเรียกพี่กู พี่
หาพ่อ
กัน
กูขังตัวเองทำไมอ่ะโอ้แล้ว ผมปวดหัวว่าไอ้เหี้ยต้องเล่นยังไงวะถึงจะแบบเก็บมันหมดอ่ะผมขออีกสักรอบแล้วกันนะครับทุกคน มา ผมต้องเล่นยังไงอ่ะวิ่งวงวิ่งไวก็ไม่มีอีกไอ้เหี้ยมา เล่นยังไงถึงเก็บมันหมดวะขอดูแต่ละรอบก่อนนะ โอ้โห ตามกูมาแล้วงานเนี้ย มาเดี๋ยวผมปิดโล่ก่อนนะครับ ครับ โอเค ต้องเล่นบ้านวะงั้นไม่ไหวนะ โอ้โห
มาเปิดโชว์มา เล่นเป็นแมนเลย
โอ้โหนี่ส่วนตัวเดียว
โหไม่ไหวเฮียแคนแดงไม่ไหวแคนแดงไม่ไหวโคตรจอก
ไม่ไหวว่ะ โอ้โห
ไหนมากูดิมา
หัวแคนในขนาดไหนไม่เล่นแคนในขนาดเนี้ย
ไม่ไหวจริงไม่ไหวจริง
ไหนมากูดิ
ตอนนี้มันบัฟกันแล้วนะครับ
เอา
มาเดี๋ยวกูลองเป็นเปลี่ยนปืนบ้างดิอาจจะดีขึ้นนะครับ
เฮียตายสองให้ตาดไปดีหลับไปดี
อุ้ยไอ้เหี้ยเอาเรื่องว่ะไอ้เนี่ย กูต้องเอาเวียดก่อนเลยงานเนี้ย
เอาดี เอ้ย
โอ้โหนี่ไงปากแซบ ตายเลย ต้องเข้าบ้านก่อน โอ้โหดูแม่งดิเหี้ยเต็มเลย
มีแค่แดงโคตรกำอ่ะ
เอาไงดีวะ
เล่น Free Fire ไปเล่น
โอ้โห
Free Fire ไปเชื่อกูเดี๋ยวล็อกเป้า
มาตั้งโลกกูเลยมาไอ้กระจอก
อยู่ทุกที่อยู่ทุกฉากอยู่ทุกตอนไอ้
เล่น Free Fire ไปเล่น Free Fire ไป
ไอ้อูหันหลังมาดิอูหันหลังมาดิ
เหี้ย เอามาไอสัตว์ไหนๆก็เล่นแล้วมาเจอกูหน่อยเลย
มองหน้ากูอู
กูต้องยิงตัวไหนเนี่ยไอ้ชิ้นนี้แคนแดงเหมือนกันไอ้ชิ้นนั้นก็แคนแดง มา บ้านแดง โอ้โห โอ้โห ไอ้เหี้ย แตกหนึ่ง โอ้โหมันเล่นยังไงอ่ะ อันนึงนะขอสมาธิก่อนนะครับมา รอบเนี้ย ได้แน่นอน 100% อ่ะผมไล่เก็บทีละตัวเลย โอ้โหไล่เก็บทีละตัวก็เหี้ยแล้วกูวิ่งเลย กูหนีเลย ถ้ามีแบบเปิดมองอะไรให้นิดหน่อยก็น่าจะดีนะครับ
ตายกูตายกูตายกู กลับมาหนุ่ม
อ๋อกดผิด กูหนีแล้วงานนะ เอามันแยกก่อนนะครับ
แทนแดง สวัสดีครับวันนี้ผมเนครับวันนี้มาเก็บ 48ทีมครับ
ตายกูตายกูตายกูดับมา
ตายผมพี่ตายผมพี่
เอามันแยกก่อนตอนนี้
ไม่มีทางที่พวกกูนั้นจะท้อ
ฮะ ดูชื่อดิ
ไม่ไหวมา
มามึงมามึงมา
เขาเรียกเขาเรียกพี่เขา
ไม่ไหว
มึงมามึงมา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 มึง
เรียกเขาเรียกเขาเรียก
แบบแอดมินน่าจะมีเสกนู่นเสกนี่ให้กูหน่อยนะ
มามา กูชอบอ่ะ ยิงค้ำหัวไอ้เนี่ย
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
ไม่เรียบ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 
หรือเราต้องไปเอ้ยกูเจอแล้ว กูเจอแล้วกูเจอเป้าหมายกูแล้วตอนนี้ เจอกูแน่ กูเจอเป้าหมาย เจอเป้าหมาย ว้ายเสร็จกูอะ ขออีกนิดนึงครับเขาอาจจะไม่โอ้ยไม่เห็นเหรอ
ไอ้กูขอแก้กูขอแก้กูไม่ได้เอาปืนเทพมาเฮ้ยกูขอแก้
เห็นได้ไงอะ
ขอตั้งไว้ใกล้ตั้งไว้ใกล้เลยเฮ้ยเขายิงเอายิงยิงไม่เอาเนี่ยโอ้
ไม่เห็นหรอกมั้ง
โอ้เรียบไม่ตัว
ไม่เห็นหรอกมั้ง เห็นนี่มันก็ยอดมนุษย์แล้วอะ กูวิ่งด่วนเลยกูวิ่งด่วนเลย
เอาดิว่าสองทำมาตัวเดียวพวกกูไหวอ่ะอันนี้เล่นอย่างนี้ใครจะไปไหวอ่ะ
ผมว่าเราต้องขึ้นทางนี้นะครับขึ้นทางบันไดไม่ได้นะ บันไดฝั่งขวานะครับ
เสียงคุณตีแบบว่าเสียงคุณตีแบบว่าเนี่ย
กูกาดต่อยเนาะกลับมา
เล่นดีๆดิโอ้ย
แค่ครับแค่
จะเลิกเล่นแล้ว
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
ครับ
เว้ย
ต้องขึ้นอีกฝั่งโอ้สุดท้ายก็
โอ้เสียงคุณตีแบบว่าจำผมเสียงผมได้ปะเนี่ย
แค่ครับคุณ
อุ้ยสไน เจอกู
พี่ผมตัวไม่ได้พี่ผมตัวไม่ได้อ่ะผม
มึงมีตัวโคบหรือเปล่า ไม่มีโดนกูนะ
จำได้เลยเนี่ยเสียงคุณตีเนี่ยสัตว์
รัก เต็ม เป็นแล้ว พวกพี่ผมเทคโนแล้วพี่
เอ้าโดดไปแล้ว มาดิ โอ้มันโดดไปแล้วเฮียไม่งั้นน่ะไม่รอดผมบอกเลย โอ้น่าจะมี F7 นะไอสัตว์กูจะได้รู้มันไปไหน แล้วมันก็จะเสร็จกูอะปัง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 สไนแตก K1 ใน K1 โอ้โหอยู่เต็มอะ ไม่ได้ยินเสียงตีเลยนะครับเฮ้ย มันไม่เห็นผมใช่ปะ เห็นผมหรือเปล่า ไม่เห็นผมไม่เห็นผม ไม่เห็นกูใช่ปะ ถ้าไปทางนี้จะเห็นผมปะวะ จงไม่เห็นกูจงไม่เห็นกู จงไม่เห็นกูสาธุ สาธุสาธุ ขึ้นไงไปไงอะ รอมันยิงอีกนัดหนึ่งนะครับ แตกไอ้สัตว์ ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า ไปทางไหนดีทุกคน เปิดก๊อตเปิดไม่ได้เปิดก๊อตไม่ได้ กูหนีให้ไวกูหนีให้ไวกูหนีให้ไว
เอาดิเขาเก็บเซ็ตกู
กูหนีให้ไว
เอาดิเอาพี่กุ้งนี้เอาพี่กุ้งนี้
แตกไอ้สัตว์สไนแตกอีก แตกหนึ่ง แตกหนึ่งไอ้สัตว์ โอ้ตั้งรูปไม่ติดแล้วกูขึ้นมามันโอ้ มันได้ทุกอย่างเลยเฮีย โอ้กูสาลูกสไนแตกสองกระบอก สัตว์กูแก้เลยกูกู้ด่วนเลยกูกู้ด่วนเลย โอ้สไนกู เย้ตายตายมึงอะตายตายซะ หัวสไนกูคืนเลยหัวสไนกูคืนเลย โอ้ผมไม่รู้จะดีตรงไหนอะเสียงตรงเสียงตีเต็มไปหมดเลยนะครับ มาทางนี้รอดแน่นะครับ ขอกู้ขอกู้ โอเคสไนเห็นเวียดโอ้อะไรมันดักอีกแกไอ้ที่นี่อีกแกไอ้หน้ารูอีกแก ดักกูได้ทุกทิศนะเฮ้ยมันไม่เห็นเวียดกันจริงเหรอวะ มาขออีกสักรอบนะครับ ภารกิจกอบกู้สไนคืน หลังจากยิงแตกสองกระบอกสุดโหดเป็นไง นี่จะชื่อคลิปกูอย่างยาว
มาตึงจัดแล้วก็มาเอ้ย
ไอ้เช่นน่าโดนกูอย่างแรกเลย มีสองสามตัว โอเคไปก่อนหนึ่งศพ ครับ เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าวงนัว โอ้ยิงไม่โดนไอ้เหี้ยชุดสอง ไปไปไอ้ตอนนี้แคนแดงเริ่มน้อยอะไรวะเหี้ยเท่าเดิมเลยสัตว์ เฮ้ยค้างไปแล้วอย่าค้างไม่เอาลูก คลิปกำลังรัน มากูไม่ต้องตอบกอบกู้สไนและกู
เก็บสัตว์ได้ปะ
ตายมาดิ
เล่นสไนเองเลยจบเลย
ไอ้เซ็ตกูเซ็ตกู
สไนเองเนี่ยแหละสุดยอดแต่ผมต้องอ้อมเขาสักนิดนึงนะครับ
โนเซ็ตโนเซ็ต
มันมีเซตเวียป่ะ
นึงนะ
หอยบอยอ่ะเอาไอ้บอยดิเอาไอ้แจ็คดิ
เป็นไรนะ
เนี่ยเวียดอยู่
เซตเวียอ่ะ
ต้องอ้อมนิดนึงนะ
เนี่ยเวียดอยู่เนี่ย เวียดอยู่เนี่ยเวียดอยู่เนี่ย
ในใช่ปะ
ต้องอ้อม
ซื้อไหมในไม่ได้ไม่มีเนี่ย
เฮ้ยสไนยิงกูไอสัตว์
เฮ้ยเต็มเลยยังห่วงของ
แอดไหมพี่เนี่ย
สไนยิงผมนะเมื่อกี้ ผมเห็นอยู่ แต่ผมไม่รู้มาจากตรงไหนอะดิมันไปต่อเลยผมวิดีโอเราน่าจะไม่ตายนะครับ เพราะว่าเราใส่เซตถึก58นะ อู้ตรงนี้จุดเกิด ไปตรงไหนดีล่ะนี่ แต่ผมหมั่นไส้หน้ารูอะเจอกูเลย มันยิงกู 3-4 รอบอะ มันน่าจะไม่มองหลังกันนะครับงานนี้ กูวิ่งเลยกูวิ่งเลย หาที่หลบภัยหาที่ยิงฟรี บ้าฮ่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 า ไอสัตว์เอ้ยสายยิงสไนแตก2กระบอก ขึ้นไปเจอต่อไอ้เหี้ยไม่ได้ยินเสียงตรงเสียงตีนด้วยอ๋อ อย่าเห็นกูเถอะกูขอร้อง ขอร้องอย่าเห็นกูนะ นี่ไงเอาไปก่อนเลยหนึ่งศพ หนึ่งศพพอ เราต้องหาที่นะครับเอ้ยเราขึ้น market ดีกว่านะเฮ้ยโอ้โหแม่งจุดเกิดอีกนี่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
หมดดีสัตว์มา
ไปบ้านตัวทีก็ได้นะ บ้านตำรวจอย่างเงี้ย มีที่เยอะแยะ สลับให้เรายิงนะครับผม ว้าฮ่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 า ไม่ตายแป๊บนึง ต้องเปลี่ยนกล้อง ผมเนี่ยไม่ค่อยได้เล่นพวกสไนเซิร์ฟตรงเซิร์ฟแท้สักเท่าไหร่นะครับอาจจะแบบไม่ค่อยรู้เรื่องนะ โอเคเหมือนมีคนเล็งเราเหมือนกันนะครับ
อะไรอะน้อง
แต่เราอะ ไม่ให้จัดหรอก ครับครับ อย่าเอากูเม็ดเดียวพอกูขอแค่นั้นนะ ไม่เสียงตีน เฮ้ยทำไมกลมันต้องมาอยู่แถวนี้วะ ไอ้เหี้ยกูต้องยิงตัวมึงกี่เม็ดเนี่ยไอ้ตัด มาเราไปกันต่อนะครับ ผมว่าต้องมีพวกสไนไอ้นี่กูเจอแล้ว เฮ้ยยิงไม่โดน เฮ้ยมันเห็นผมได้ไงอ่ะ
ไปที่
นี่ไงกูหมั่นไส้มันมานานละตายไปซะ ไอ้หน้าแหกเอ้ย โทษทีโทษที มึงอะหลายรอบแล้วนะ เฮ้ยทำไมกูยิงไม่โดนนะกูงงว่ะ เอ๊ะอะไรของผมวะ เออไอ้เหี้ย พวกกูแปลกๆแล้วไอ้สัตว์ ผมเจอ ไอ้เหี้ยมันเห็นผมอีก <laughs> เฮ้ยผมโง่จริงเลยนะผมยืนทำอะไรวะ ฟังตี้ล่าปาร์ตี้100 ซีซีเนี่ยโอ้ กูพอเลยสลับสไนนะครับเฮียคงไม่ใช่แนวจริงๆว่ะ
เก็บไว้เก็บไว้แบบ
เฮ้ยนี่ไงกูเจอแล้วกูเจอคนล่ากูแล้ว ตอนนี้เขากำลังเอาของผมนะครับ ไปกิจล่ากู้เซตคืนเซตเดิม
วางวาง
อะไรของกูอะ ตอนนี้เราต้องไปกู้เซตนะครับ เขาอยู่บนหัวเรา โอ้โหเม็ดเดียวเที่ยววัน ไอ้เหี้ย ขอสักรอบขอสักรอบ ขอสักรอบ
ดูของแบ่งไว้เพื่อนดูของแบ่งไว้เพื่อนกูระเบิดใหญ่สัส
มากูเจอ
เพื่อนไม่ขึ้นมา
เจอไอ้นี่แหละไอ้นี่อีกรอบละมามึงชอบรูดกูใช่ปะได้ เจอกูแค่นั้นแหละ ชอบรูดกูใช่ปะ มึงอะรูดกูบ่อยละ มึงอะรูดกูบ่อยแล้วยิงกูเลือดไม่ลดอะงงเลยดิ มาเดี๋ยวเราไปล่าสไนเราต่อนะครับ <laughs> แปลกๆวะ เราไปกู้สไนเราคืนแล้วกันนะ วิ่งวิ่งวิ่งแบบพี่ตูน เราอย่าให้เอาเซตเราไป เซตเราก็ต้องเป็นของเรา โอ้โห ยิงมันเหลือ50มันยิงกูตาย ไม่เป็นไร เราต้องใจเย็นนะครับ
ทิ้งหัวตัวให้หน่อย
เราต้องใจเย็น
ใครมีหัวตัวบ้างอะ
ใจเย็นอาสนะ
เก็บของลงเลยไปเก็บของลงไปเก็บของ เก็บของหมดเก็บของหม
ใจเย็นใจเย็นเนี่ยก่อนเหล็กนะครับ
กาก
ในเลยเนาะ
เล่นอย่างนี้ไม่ได้ นี่เจอกูเลยกูบอกเลย
เอ๊ะไปดูบันไดกลางนี้ดูบันได
แตกกระสัตว์ แตกหมดนั่นแหละ กูกู้สไนกูคืนกูได้เซตไอ้เหี้ยอะไรอีกไม่รู้ เซตกงเซตก๊อต มีหมดอ่ะ มีหมดมีหมดสนงสไนมีครบ กูหนีแล้วกูหนียาวเลย นี่ถึงเท่าไหร่ 45
ไอ้ครบหน่อยครบหน่อยข้างล่างละ
มาเด แล้วกูวิ่งแล้วกูหนีแล้วกูวิ่ง
แล้วถึงละ
ทำอะไรวะ
ไปแล้วไปแล้วแล้วหมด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 
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเอาดิเอาดิเอาดิ สวยตายหนึ่งตายหมดสวยมาดิ
บ๊ายบายก็มานี้แล้วกันนะครับทุกคนเฮ้ยโอ้น่าจะตายนะครับเฮ้ย เฮ้ยเป็นชักแม็กมันโง่มันโง่มันชักแม็ก
หมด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 
รอด <laughs> ก็มานี้นะครับทุกคนฝากกดติดตามฝากกดไลค์นะครับไว้จะมีคลิปอะไรต่อไปนะครับไว้เจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย